รถไฟชนรถบัส เหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดขึ้น แต่เกิดขึ้นแล้วที่สถานีรถไฟคลองแขวงกลั่นจังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเป็นรถไฟบรรทุกสินค้าที่ แปดห้าสอง เดินทางระหว่างสถานีแหลมฉบัง สถานีหัวตะเข้ ชนกับรถบัสโดยสารซึ่งนำผู้โดยสารประมาณ หกสิบ คน ไปทอดกฐินที่วัด เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิต สิบเก้า ศพแท้จริงสาเหตุที่เกิดขึ้นคืออะไร เพราะผู้ขับขี่รถบัสไม่คุ้นชินเส้นทาง และมีการเปิดเพลงเสียงดัง ซึ่งอาจทำให้ไม่ได้ยินเสียงหวูดรถไฟจริงหรือ หรือเป็นเพราะจุดเกิดเหตุไม่มีเครื่องกั้นทางรถไฟ หรือระบบสัญญาณเตือนทางข้ามมีความบกพร่อง จนทำให้รถทัวร์คณะกฐิน คิดว่าไม่มีขบวนรถไฟผ่านมา จึงตัดสินใจขับรถข้ามจนเกิดเป็นเหตุโศกนาฏกรรม แต่ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตาม นี่คือบทเรียนที่ควรได้รับการแก้ไขเพื่อไม่ให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอย